สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับ เต้ยนะครับ กับรายการอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นเทปที่สองนะครับ วันอันนี้เทปที่แล้วเนี่ยจะเป็นการรีวิวของ Mask เอ้ย เออ ถูกแล้วครับ Mask Rider Host หรือ Kamen Rider Host The Movie ครับ วันนี้จะมารีวิวเป็น ดี วี ดี Godzilla นะครับ เป็น ดี วี ดี Godzilla สองพัน อันนี้ผมก็ซื้อมาในราคาที่คุ้มกับเนื้อเรื่องแล้วก็คุ้มกับกล่องด้วยครับ ในราคา สองร้อยบาทนะครับ ก็ภาคนี้ก็หามานานมากครับ กว่าจะเจอแต่ก็เจอ จนเจอจนได้ครับ ภาค สองพัน เนื้อเรื่องนี้ก็สนุกไม่เบาครับ ดีไซน์มาก็สวยมาก มันมีหุ้มด้วยครับ หามานานมาก กว่าจะได้ เดี๋ยวขอวางครับภายในอันนี้นะครับ นี่ครับปก ข้างในปกก็เป็นสีขาว นี่จะเป็นปกไอ้นี่ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นนี่นะครับ เป็นกล่องแล้วก็หน้าปกอีกเช่นเหมือนกันครับ หน้าปกนี่ก็เหมือนกันครับ ดี วี ดี นะครับ ก็อ่านอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่านไม่ออก Godzilla สองพัน นะครับ เรื่องราวก็คือ มันจะมี Godzilla มันไปสู้กับยาน ยานยานหนึ่ง มันเป็น ยู เอฟ โอ ครับ เรื่องมันก็มีอ๋อครับ ผมจะ ก็มีครับ เนี่ย ก็ผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับ สำหรับใครที่อยากดูก็ดูครับ
ลูกของฉันมันตกอยู่แถวนี้
ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แต่รู้ว่ามันสนุกเราก็จะมาดูข้างในกล่องกันบ้าง ข้างในกล่อง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในกล่อง อันนี้จะเป็นกล่องดำนะครับ ไม่ใช่กล่องขาว ก็นี่ครับ แผ่นนะครับ ในตัวแผ่นก็ใช้ได้ แต่ก็ไม่ถึงว่าสวยสักเท่าไหร่ แต่ผมว่าที่มันแพงเนี่ย มันจะเป็นเพราะหน้าปกซะมากกว่านะ ที่มันแพงหรือไม่รู้ก็เป็นที่เนื้อเรื่องด้วยเหมือนกัน แต่รู้ว่าดีไซน์ออกมาสวยมาก ผมขอเก็บใส่กล่อง ก็คุ้มกับราคาครับ สองร้อยบาท คุ้มมากๆ ดีไซน์ก็ออกมาสวยครับ วันนี้นะครับ ขอจบการรีวิวให้เพียงเท่านี้ ครับ